ครับอ่ามื้อนี้มาพอกับเซียวครับเซียวสวนเซียวไอสวนครับ
อ่า
มื้อนี้ลืมเสีย
โอ้โอ้โอ้สวัสดีครับอืม เริ่มเสียบจังมัน
เออคนบ้านมาไทยเอาอั่นหมอแคนสวน มีคนเบิ่งหลายหลายว่าซั่นเพิ่นเฮ็ดช่องลืมผมไหมครับเพิ่นแซงผมไหมตั้งเงินบ่ เปิดฝีมือว่ะ ฝีมือดีดิเป็นเซียวกันครับ
เริ่มเสียเริ่มเสีย
จักปีก่อนหัวหน้า
นะ
จักปีก่อนอายุนะ
เอ้ามันก็สามเก้าละ
สามเก้า
อืม
อันนี้สี่สิบโอ้ยก็คุณนี่อายุหลายกว่าตัว
อืม เอาก็หลายก้อนล่ะจะมาโหลดให้
เป็นไหนทางบ้าน
เอ้า เดี๋ยวนี้สิเผาทานได้เลยนี่
อ๋อท่าน
เอาทานขึ้นบ่ทันเหมือนอยู่
เป็น
กลับไปนี่จะเอาไม้ลงกว่าบัด
ธุร ธุรกิจมืดเตะ
คือกินเมื่อได้
ได้เงินดีถุงเท่าใดล่ะ
เอาบ่ขายเลย
เอาเฮ็ดได้ล่ะ
เดี๋ยวงวดนี้อาจจะขายเพราะว่าไม่ไหล
โอ้
ไม่ต้นเดียวพาเครื่องโอ้ไม่กวาดบ่หุ่มไม่ไม่ยุค่ามเนาะ
ก็เอาขึ้นได้เอาขึ้นรถได้เอาขึ้นยังไง
พานแล้ว
อ๋อแห้งดีควัน
พา
ใส่หยังพัก
ใหญ่ใหญ่แล้ว
โอ้แย่ก็เป็น
ใหญ่ใหญ่จ้างเขาเจ้าตัวเจ้าของมีใหญ่หน่อยแต่ว่าจ้างเขาเจ้าใหญ่บักใหญ่ใหญ่
โอ้ตี โอ้
ถามว่าเลยเนาะ จ้างเขาเจ้าพาให้
แน่นอน
เจ็ดไม่นาซีได้สามสิบกว่าตัว
แย่แล้วเลยสิเฮ็ด
ทาน
ไม่อยู่ค่ายเนี่ยมันถึงน้ำบ่ได้เอาไปเฮ็ดหยังเฮ็ดแปร
โอ้ยเห็ดของงัวเห็ด
โอ้มันเจียนแล้วมันเจียนแล้ว
ใส่งัวเห็ด
เนาะแม่นนี่
อันนั่นนี่เห็ดแปรเห็ดหนังมันโอ้ยได้ดีตัวให้มันไปถึงหลังของหลังคาของงัว
วันนี้มาลำลืมลืมเสีย
เออ
มาลำบันกุดเชียน
ลำบันกุดแค่ลืมเสีย
อืม
ไม่เห็นเสียแม่บ้านอยู่หอยอยู่เลยใส่เลยพอดีมัก คือเก่า เขาก็ว่าเขาคือเก่า
เออ
เย็นดี
ผู้ใดมากก็ถามหาแต่สวนมาบอสวนมาบอ
เออแล้วเจ้าถามจะเตีย
ถามตัวเนาะคนดังเนาะ
โอ้ โอ้ เอา มือแรงเขาเจ้ามีอย่างก่อน
เมียน ทำผลรวมเม็ด
เอาหมอลำมูขึ้นเรียนได้
เอา หมอลำมูมาหาเงินสั่งเจดีย์ เจดีย์ร้อยพระพุทธบาท บัตรร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวจ้างเขา
จ้างเขา
เตรียมโม่งวันนี้ลำ
เต็มวง
เอ้า
กรรมการกะจ้างแล้วก็มาเก็บบัตรเอง ได้กำไรอยู่เด้สละเป็นแสน
ได้ยึดอยู่
ได้ ไม่ได้ปัญญามาทุกปีเด้อ
จ้างเท่าไหร่บ่
บัตรร้อยยี่สิบบาท
จ้างเขาไหม
ครับจ้างเขาจ้างเขากะสองแสนกว่าคนเดียว
มันกี่ได้เพราะสามแสน
ได้ เพิ่นประสบผลสำเร็จทุกปี
เอ๊ะ
ครับ งานประจำปีเพิ่นเด้เนี่ย
วันนี้
ครับ
อ้าว
ตอนนี้ไฟดับเลยอั่นมานั่งโสกันครับ
ขอขอบารมีปู่เนี่ยให้ไฟมาเนาะ
เออแม่นก็สิได้ล้ำเนาะโอ้ยสิว่าสิพอกันสามปีเนาะ
สา ธุให้ มา เออพูดแล้ว
บ่ได้ล้ำเลย
สามปีแล้วเว้ย
เออเป็นธุรกิจมืดเลยเนาะ
มีงานบัดใดก็มีแต่ยกเลิกยกเลิก
แม่นอยู่ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้สักก่อนครับสวัสดีคร
ครับผม ครับคัรับสวัสดีครับ
บ